ก็ขอสวัสดีทุกคนนะอยู่กับผมนะแบทบอยช่องแมนซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับจะมาแจกรถกู้ภัยนะครับของเสี่ยนัทนะครับผมเครดิตรถเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับมันอยู่ในไฟล์นะครับผมโอเคครับมาดูของแต่งคันนี้ดีกว่าก็เป็นแนวสไตล์รถกู้ภัยเลยนะครับก็มีสติกเกอร์กู้ภัยนะครับนี่ต้องดูด้านนี้นะด้านนี้มันกลับหัวนะแล้วก็ฝาท้ายเป็นคาร์บอนนะครับผมข้างนี้ก็เขียนฉุกเฉินเธอหนึ่งหกหกเก้านะครับเดี๋ยวผมไปรับเด็กแว้นให้ดู <laughs> อี เอ็ม เอส นะครับหน่วยกู้ภัยนะครับผมอ่าตรงนี้ก็สามมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับผมข้างหน้าก็เป็นอิสุนะครับคันนี้นะครับป้ายทะเบียนตองเก้านะครับฝาหน้าก็เคปคาร์บอนนะครับผมแล้วก็มีกระจกดิฟฟี่นะครับนี่เอ้ยดิฟนี่นี่นี่ดิฟฟี่นะครับนี่ดิฟฟี่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็พวงมาลัยฟ้าเบาะฟ้านะครับนี่มาดูชุดการแพทย์กันบ้างนะครับชุดการแพทย์ก็ข้างหลังก็จะเป็นเตียงนะครับรับผู้ป่วยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับของแต่งเดี๋ยวผมจะพาไปรับเอ่อเด็กที่ว่ารถล้มตายที่สายสี่นะ <laughs> จะมีใครตายบ้างนะช่วงนี้ผมอัดคลิปคนเดียวนะโคตรเซ็งเลยเพื่อนทิ้งหมดเลยนะครับไอ้ยา ไป ช่วงนี้ลงคลิปน้อยหน่อยนะครับโอ้โหเตรียมเรื่องรถในชีวิตจริงด้วยไงแล้วนี้ บอลแลนด์ด้วย <laughs> หลายอย่างนะครับก็เลยไม่ค่อยว่างนะครับทางคลิปโอ้โหแรงแรงเสียงหายเลยว่ะโอ้ในตัดติดไปถึงอะมีมีมีใครล้มป่ะครับกู้ภัยมาแล้วครับบูนออกน้องออกกู้ภัยมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตทำลูกก่อนนะครับผม นี่ไปออกน้องออกกู้ภัยมาแล้วปีปอปีปอนะครับผม <laughs> นี่มีใครล้มหรือเปล่าครับกู้ภัยมาแล้วครับโอ้ยกู้ภัยชนเองนะครับหมาแข็งบ้าแข็งกู้ภัยบอกกู้ภัยต้องเร็วนะครับ มึงกู้ภัยต้องเร็วครับผมจะแพ้เด็กวันไม่ได้นะกู้ภัยต้องเร็วนะเดี๋ยวรับส่งคนไม่ทันนะครับเฮ้ยจริงๆพวกพี่กู้ภัยเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเขาเก่งนะครับผมมีแบบจิตใจที่สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับพี่พี่กู้ภัย มาดิครับเด็กแว้น ระวังล้มนะครับล้มนี่กู้ภัยรออยู่นะ <laughs> ใครล้มกู้ภัยเราอยู่นะเดี๋ยวบอกเด็กๆหน่อย สายสี่ สายสี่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  จะมีใครล้มหรือเปล่านะ กู้ภัยรออยู่นะครับเออตอนนี้ก็ขายลีดตำรวจนะครับใครก็ได้ช่วยมาเป็นตำรวจนะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นตำรวจผมซีสอบเยอะๆเลยครับเซิร์ฟผมไม่ให้เป็นตำรวจเลยครับ <laughs> มาแล้วกู้ภัยมาแล้วปอนนนนนนน อย่าล้มนะเด็กแว้นนะนี่กู้ภัยขับข้างๆปีน เท่จริงๆเท่กว่านี้มีไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำมาเป็นปาดนะเดี๋ยวชนให้หรอก นี่นี่โอ้ยหมอบไปแล้วข้างหลังแรงนะเนี่ยแดกไหมแดกไหมแดกคันนี้ไหมเอาดิเอาดิไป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 เรียบร้อยเอ้ยอุ้ยดูตูดดูตูดขอล้มหน่อยขอล้มหน่อย ไปโอ้ยอเมริกาคันนี้แรงมากเลยนะครับผมที่ผมบอกไม่แรงวันนั้นผมขอโทษนะผมเอาไปเล่นนะไอ้เหี้ยช่วงปลายแม่งโคตรมานะไอ้เคอาร์คันเนี้ยผมเล่นอ่ะ แม่งโคตรสุดผมบอกเลย มามามา มามา เอาเลยชนกันเลยกูจะได้รับศพสักทีเนี่ยกูรอนานเนี่ยแต่รับศพเนี่ยไม่มีใครล้มให้กูเลย ล้มกันมั่งดิ <laughs> เวลาอยากล้มไม่มีใครล้มนะครับผมแล้วกู้ภัยคอยประกบให้นะครับ ปี้ปอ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 ไม่มีใครตายเลยนะครับผม โอ้ยชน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 หน่อยชนหน่อยครับ กู้ภัยแม่งแบบไม่ชนเลยนะกู้ภัยไม่ได้รับศพเลยนะครับผมเย็ดแม่เซ็งจริงๆ โอ้ไปไปยาวๆผม กู้ภัยมาแล้วนะครับผม กู้ภัยมาแล้วนะครับผม ไม่มีใครตายให้ผมเลยนะโอ้ ล้มหน่อยดิวัยรุ่น ล้มหน่อยอ่าเดี๋ยวปล่อยให้ปล่อยให้ผมเป็นคนดีนะมาต่อเราดูกู้ภัยเด็กหมดโอ้ยไป ไปแล้วนะครับกู้ภัยต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยมาดิมาดิกู้ภัยแรงอยู่แล้วอุ้ยไอ้นั่นแรงไอ้หกสิบแรงนะผมว่านะโอ้ยเอาเรื่องนะเอาดิกินควันกู้ภัยไปควันนำนี่ดิไม่ขึ้นไม่ขึ้นเบียดกู้ภัยเบียดโอ้โหนี่ถ้ากู้ภัยขับเหมือนกูนะไอสัตว์กูว่าคนสาบแช่งตาย <laughs> นี่นี่คือแบบคันนี้วิ่งสามร้อยอ่ะบอกเลยกู้ภัยไม่มีคันคันไหนแรงเท่าคันนี้ละ <laughs> คือบอกเลยแล้วส่งผู้ป่วยนะจากโรงพยาบาลไปอันนั้นนะไม่ได้ตายเพราะขับรถชนหรอกผมว่านะเป็นลมตายรถแรงเกินนะ <laughs> คือมันแรงเอาไม่อยู่อ่ะทุกคนทุกคนนะนะมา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  งอนมาดีอ่าเรียบร้อยเฮ้ยเกือบเกือบคว่ำกู้ภัยเกือบได้รับศพเลยนะนั่นนะเนี่ยมาดิแซมแซมช็อปเหรอ แซมช็อปปอแดกก่อนนะครับแซมช็อป เฮ้ยเฮ้ย โอ้คอนคอนเนอร์ปะคอนคนคนน็อตคอนเนอร์เออไม่รู้อ่ะ อ่านมั่วๆเอานะครับโอ้ไม่มีใครชนเลยอ่ะผมรอนานแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยชนแล้วจอดจอดครับกู้ภัยครับหยุดครับกู้ภัยมาช่วยแล้วครับเจ็บไหมครับเจ็บไหมครับเจ็บไหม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  เจ็บไหมกูขึ้นกู้ภัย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  ขึ้นกู้ภัยครับนำส่งโรงพยาบาลครับเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลครับรถชนครับเมื่อกี้ต้องกู้ภัยต้องรีบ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 ครับต้องพาคนไปส่งโรงพยาบาลนะโอ้ขึ้นรถไม่ได้จบแล้ว กู้ภัยคนจะตายแล้วเอ้า เฮ้ยแม่งแม่งแม่งไม่สาอะไรเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบ กู้ภัยล้มปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งไปไปแบบขี่รถต่อเลยโอ้กูเป็นกู้ภัยละไป อือหือรอบนี้มันครับอุ้ยอุ้ยไอ้นี่พุ่งเลยหกสิบนะแม่งเล่นรถอะไรมาเนี่ยทำไมมันแรงยัง โอ้ยดูดูดูโอ้เอ้าเอ้ากู้ภัยเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวหัว มีคนล้มขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นอ้าวไปไหนของมันวะอ้าวจบเลยกู้ภัย โหเมื่อกี้มีคนล้มนะกู้ภัยสารีบขับมารับนะโหดิฟเลยนะเมื่อกี้นะเพื่อจะไปรับคนนะโหจบเลยแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยคันนั้นคันนั้นมีปัญหายางแตกก็เปล่ากู้ภัยต้องไป กู้ภัยต้องไปแล้วอืมโคตรแรงมาดิกู้ภัยเอาอยู่เฮ้ยว้าวเอากู้ภัยชนเอง <laughs> เฮ้ยขึ้นกู้ภัยครับขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนำส่งโรงพยาบาล ขึ้นกู้ภัยครับโอ้มันเยสซีใส่ผมเลยว่ะโอ้แย่เกิน ไม่มีใครแบบขึ้นกู้ภัยให้กูเลย เฟลชิบหาย เฮ้ยคนนี้คนนี้ล้มคนนี้ล้มน่าจะรถชนมาเลือดเหลือน้อยด้วยขึ้นกู้ภัยขึ้นกู้ภัยโอ้จบเลยไม่มีใครมาขึ้นกู้ภัยกูเลยจบเลยโอ้เศร้าอ่ะทุกคนไม่มีใครขึ้นกู้ภัยผมเลยอ่ะผมอุตส่าห์ แบบ รอรับสักดีอ่ะแบบล้มแล้วควาย safety อ่ะแต่เขาก็ไม่ขึ้นกู้ภัยผมอ่ะเขาไปแว้นกันต่อนะ หกสิบล้มหน่อย ขึ้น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 มาเร็ว มาเร็วกู้ภัยจะนำส่งโรงพยาบาลแล้วนี่เลือดน้อยเดี๋ยวกู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาลมาเร็ว มาเร็วขึ้นขึ้นกู้ภัยหน่อย อืมขึ้นกู้ภัยหน่อยเร็วเร็วกู้ภัยเหงาแล้วเนี่ยโอ้กูจะร้องแล้วอ่ะไม่มีใครขึ้นกู้ภัยเลยเอ้ยไอ้นี่ผมชนเฮ้ยจะตายแล้วขึ้นกู้ภัยขึ้นกู้ภัยขึ้นกู้ภัย ขึ้นดิ ขึ้นดิขึ้นกู้ภัยขึ้น ขึ้นกู้ภัยหน่อยเฮ้ยมีคนขึ้นแล้วไปนำส่งโรงพยาบาลนะผมไปเลยเกียร์สามไปแล้ว นี่กว่าจะมีคนขึ้นนะขอบคุณในนิวด้วยนะไอ้นิวอยู่คลิปนี้นะได้เดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วฝากขอบคุณนะไอ้สัตว์กูตามหามาเป็นร้อยเลยเนี่ยไอ้เหี้ยชนไม่ล้มไม่ขึ้นกู้ภัยกูต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะตอนนี้ก็บีบแจ๊บรถอยู่ข้างหน้าปีดเออต้องบีบแจ๊บครับนำส่งโรงพยาบาลนะนี่ไปแล้ว ต้องรีบไปครับ ต้องรีบไปครับผม เดี๋ยวกู้ภัยอันนั้นนะ ต้องรีบไปครับเดี๋ยวคนตายนะทุกคนต้องรีบไปนะ ต้องรีบไป ไปกู้ภัยต้องรีบไปด่วนนะคนเจ็บจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเข้าวางทางจบแล้วกู้ภัย <laughs> กู้ภัยเข้าทางเองแล้วนี่ต้องนำส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ทางนี้ นี่ไปไป ไปนี่กู้ภัยแรงอยู่แล้วทุกคน โอ้ยอุ้ย ทางไหนวะโรงพยาบาลเนี่ยกู้ภัยหลง ช่วยกู้ภัยด้วย นี่นี่นี่ทางนี้เอาขอมาก่อนนะครับเดี๋ยวลงลงลงโรงพยาบาลละโรงพยาบาลอยู่ไหนวะไอ้เชี่ย เอาคนตายคนเจ็บตายพอดีกูงานนี้ กู้ภัยกู้ภัยหลอน เอาโรงพยาบาลอยู่ไหนวะเออลืมว่ะ อ้าวเดี๋ยวกู้ภัยแป๊บนะครับกู้ภัยพาไปโรงพยาบาลที่สองนะครับนี่โรงพยาบาลตรงนี้นะต้องรีบไปนะเดี๋ยวคนเจ็บตายนะนี่ มาแล้วก็ถึงแล้วก็ถึงแล้วคนป่วยลงครับคนป่วยคนป่วย ปืนปืน เชิญครับเชิญครับลงดีๆนะครับเชิญเชิญเชิญ เข้าดีๆนะครับคนเจ็บเข้าดีๆ นะครับคนเจ็บนี่ นี่ ไปไปไปเข้าเข้าโรงพยาบาลดิโอ้ต่อยแม่งไงเหี้ยจักขาอ๋อวับไม่มีโอ้จบแล้วคนเจ็บโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สำเร็จได้ได้คนเจ็บมาส่งนะโอเคขอบคุณน้องนิวด้วยนะครับผมที่อันนั้นนะผมไม่ได้อยู่ที่คอร์ดเมื่อกี้เจอน้องเขาแล้วต้องขอบคุณน้องเขาด้วยนะครับที่ว่าอุตส่าห์ขึ้นรถกู้ภัยผมมานะโอ้ กว่าจะหาคนขึ้นได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ